ก็จะไม่เลี้ยงลูกนะ จะไม่เลี้ยงนะคะ แม่จะเอาลูกไปไว้วัด อยากอยู่วัดไหม อยากอยู่วัดไหมอ่ะ อยากอยู่วัดไหมหนูอยากอยู่วัดค่ะคุณแม่ขาหนูอยากอยู่วัด <laughs> วัดเป็นที่ที่ทำให้หนู สงบสติอารมณ์ได้ ไม่เอานะ ผ่านไปกี่นาทีแล้วนะคะ30 นาที ลงจาก stream ดีไหมคะ เราจะไม่อยู่กันนานนะคะ เพราะว่าไม่อยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่มีคน ไม่มีใครมาคุย แป๊บเดียวพอ ไม่มีเพื่อน ขาดเพื่อนค่ะ ขาดเพื่อน ไม่เอา แม่รู้ว่าลูกรักแม่แต่แม่ขออยู่เป็นส่วนตัวมั่งได้ไหม แม่ขอเป็นส่วนตัวมั่งได้ไหมแม่ถามลูกอ่ะ ขอแม่อยู่เป็นส่วนตัวได้ไหม แม่ถามลูกอ่ะฮะ แม่ไม่ต้องการลูก <laughs> แม่ไม่ต้องการลูก เวลามีของกินแม่ไม่ต้องการลูกเลย <laughs> เวลาแม่เหงาแม่ถึงจะต้องการลูก <laughs> ลูกของแม่คนนี้มันดื้อมันรู้อยู่จริงๆอ่ะชอบออกทีวีกับแม่อ้อยออกกล้องกับแม่ คนอื่นก็ไม่ออก มีลูกอ่ะเดี๋ยวแม่มาให้โชว์ลูกหน่อยคนสวยของแม่ จังสวยเหลือเกินแก้วตาสวย หงฟ้าของแม่ โอ้เจ้าหงฟ้าเอ๋ย แสนงาม เหตุไฉนถึงสามทำตัวเย่อหยิ่งหนักหนา อวดเป็นหงทอง ลอยล่องฟ้า เหยียดหยามปักษาพวกเดียวกันว่าต่ำเพียงดิน สักเจ้าเป็นหงทอง โสภา แต่สกุลนั้นนาเจ้ามีค่าเพียงทักษิณ หัวทะเยอทะยาน เหินลอยจนเยี่ยมเมฆิน เหยียดหยามชาวดินโบยบินข้ามหัวไม่กลัวเกรง อย่าหยิ่งนักเลยหงเจ้า พลาดแล้วจะเหงา เศร้าเศร้าสุด ทำมาแล้วทานไม่ได้นะคะ เพราะว่า ผีปอบคอยเฝ้าอยู่ มีผีปอบคอยเฝ้าไม่เอาไม่เอา มันกรอบมากเลยค่ะ แสนจะกรอบ ก็กรอบอร่อยมากเลย เดี๋ยวก็ทาน จะให้ข้าวเขาก่อน ไม่งั้นก็แย่ง ไม่อยากทานโดยที่เขาไม่ได้ทาน เนี่ยค่ะกรอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูความกรอบนะคะ นี่ค่ะ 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 กรอบ ไม่เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะให้ข้าวละรำคาญ ไม่ให้ข้าวลูกแล้ว แม่รำคาญลูกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนให้เป็นเวลาที่จะให้ลูกคนเดียวได้ยังไงเราลูกตั้งหลายคน ตั้ง9 คน ไม่เอานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้อย่าดื้อ อย่า นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอสัก1 ชั่วโมงพอนะ วันละ2 ชั่วโมงก็พอแล้วตอนนี้ ไม่ระโมบแล้ว ไปไหนกันหมด มาไม่เป็นเมราเมรา นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป ฟ้า ไม่ลาบอกเรา คงด้วยกันสำคัญเกียรติเจ้า มาถึงนี่ก็ดีที่เรา ส่งผ้าให้คลุม พอได้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนราข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจ